ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอุ้ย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 ทุกคนอู้ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พบกับช่องไทยบ้านเฮา Sambye ใจพอเพียง วันนี้นะคะตาเฒ่าจะตึกแหเอาปลาขึ้นมาทำกินค่ะทุกคน ทำกินกับพ่อ ไปดูกันเลยว่าเราจะตึกแหบ่อด้านหลังนี้ได้หรือไม่ จะได้ปลาเยอะหรือปลาน้อยนะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไปเฮ้า
Okay.
ก็มาได้ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า
นี่คุณพ่อเพิ่นอยากกินข้าวแซ่บๆเพิ่นมาอยากกินอยู่ข้างหนองเด้อครับหนองปลาอันนี้พ่อเลยชวนเอาปลาขึ้นมาเฮ็ดกินนะครับ
อืม อืม
ไปตามไปดูครับจะเอาปลาจะมาเอาปลาขึ้นไปทำกินกันอีกหนึ่งวัน
นี่นะบ่อนี้ อันนี้อีกบ่อหนึ่งตามมาดูกันหว่านแหด้วยจ้าหว่านแหหว่านแหสิได้ปลาบ่อหนึ่งสามสองหนึ่งว้าวยาฮูอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอุ้ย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 ทุกคนอู้พูดอะตัวใหญ่นะนี่ทุกคนทางนี้ก็กระโดด
เห็นไหม
กระโดดเข้าไปหาน่ะนั่นน่ะ
ใช้แต่แนวใส่
ว้าวว้าวว้าว
ข้าวก็มาก็ได้
ครับ
ข้าวมาเลยรถแกของ
โอ้โอ้โอ้เห็นไหมทุกคนมันดิ้นอยู่ในน้ำเด็กๆเด็กๆเด็กๆเลย
พวกไม่อย่างนี้ต่อวะขอนใหม่ตัวนี้โอ้มีหลามถือมีหลาม
ทุกคนอู้อุ้ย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 ทุกคน
มีหลาปลามันอยู่นี่
ปลาดิ้น
ปลาก็แล้วขึ้นเป็นโคกใส่ยันแนวใส่ก็บ่
มันของไม่ของแห
อ่าตอนนี้แห่ข้องไม้นะทุกคนมันติดไม้อยู่นะทุกคนมีไม้อยู่ข้างล่างนะทุกคนนะนะ
หันเอาจักหันเอาจักสองตัวหันสามตัวหัน
ตอนนี้นะทุกคนเราก็เอาขึ้นมาแล้วนะมีตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยทุกคนดูว้าวเทียบกับแขนให้ดูนะทุกคน
เฮ้ยปลาตอดกด
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวดูเลย
นี่ ว้าวคิวขึ้น ว้าว สองตัวเลยนะทุกคน ครับ ว้าวทุกคนหู ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ว้า อันนี้อุ้ยอุ้ยอันนั้นกระโดดลง หูทุกคน เทียบกับมือนะ มือนิดเดียวเลยอ่ะทุกคน ว้าว นี่ยังมีอีกนะสามตัวแล้วทุกคน
สี่ตัว
สี่ตัวใน ถังขาวอีก ไม่รับตัวไม่ไม่นับตัวเล็กนะเนี่ยทุกคน ว้าวว้าวว้าว นี่ ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆโอ้โหดูท้องมันดิ มีไข่แน่เลยพี่สาย ดูท้องมันโอ้โห ตัวใหญ่ๆทุกคนเนี่ย ดูตัวคนนะกับมือนะตัวใหญ่มากเลยนี่ เห็นไหม เออ อืม ใหญ่ๆอ่ะทุกคนเคปล่อยเลย ว้าว ว้าว เทียบกันนะ แต่ตัวตัวที่เราถ่ายก่อนหน้านี้นี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะนี่นี่ ว้าวพ่อจะทำอะไรกินเอาปล่อยกี่ตัวนะ
บ่ปล่อย
เอาหมดเลยเหรอ
เออ
ว้าว
ไปให้ย้ายให้ใส่น้ำเนาะ มันกินก็อย่าของเนาะ
ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน
ก็ต้มก็ต้มย่างก็ย่างก้อยก็ก้อยลาบก็ลาบแล้วแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดกินได้เลย
อืม ว้าว ว้าว
แต่เมนูหลักคือต้ม
จ้า
กับก้อย
นี่กินตัวนี้ทุกคนนู่อยากกินตัวนี้อ่ะตัวนี้นึ่งนึ่งแซ่บนะเนี่ย นึ่งก็อร่อย กินเป็นตัวแบบวางบนจานอ่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าวทุกคน อยากจับ ดูมือ ก็จับไม่ได้
เบิ่งดู
ว้า ตักแหนะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูตอนทำกินกันเลยค่ะนะคะทุกคน วันนี้ทำ เมนูปลากับคุณพ่อนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ได้เอาปลาขึ้นมาคั่วคั่วคั่วเกล็ดออกนะคะทุกคน เอาเกล็ดออกให้ทั่วทั่วเลยนะทุกคนนะ ดูดิ ตอนนี้เราก็มาก่อไฟกันเฮ้า แล้วก่อไฟเรียบร้อย ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะมีตะไคร้กับข่านะทุกคนนะ ร้อยน้ำเดือดนะ คุณพ่อก็จะคั่ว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  และก็คั่ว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 ปลาจวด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  ตอนนี้ตาเฒ่าของเราก็ได้ปาดกำลังปาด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 เอาเนื้อนะคะทุกคน อืม เอาเนื้อปลา ตาเฒ่าก็จะค่อยๆแซะ ค่อยๆแซะ เอาเนื้อมานะคะ ค่อยๆแทะ ค่อยๆแทะ แซะแซะแซะ ทีละนิดทีละหน่อย ให้ได้เนื้อมาแบบเป็นเนื้อเต็มๆนะทุกคนนะ
จังไดจังมาค้าแหวะ
ตอนนี้เราก็เริ่มได้เนื้อปลาแล้วนะทุกคนนะ อืม
จะเฮ็ดก้อยเลยเฮ็ดเฮ็ดก้อย ก้อยดิบ เบิ่งเด้อครับเด้อตัวนี้สิออกฝาเด้อครับเด้อออกเอาแต่เนื้อมันเฮ็ดลาบตัวนี้ ตัวนี้สิเฮ็ดลาบ
ขอเอามือเทียบ นั่นแหละ โอ้ เท่าศอกหนึ่งเลยนะทุกคน ปลาที่เราแซะอยู่นะคะ
เฮ็ดลาบดิบเด้อครับ
กำลังเอาเนื้ออยู่ชื่อว่าปลากระโห้นะทุกคน
เอาแต่เนื้อมัน
ปลากระโห้กระโห้กระโห้ โฮโฮโฮ เนื้อปลาก็จะ เฮ้ย อร่อยสุดยอดเลยทุกคน เราก็แชะ แชะแชะกรีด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 แชะแชะแชะ แชะแทะแทะ แทะเนื้อปลา <laughs> ตอนนี้พ่อก็ได้หั่นปลาข่อนะคะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย เอาไปใส่ต้มปลา ตอนนี้แล้วก็ได้เนื้อสองชิ้นแล
ไม่ใส่
้ว เอาไปทำลาบสุกนะคะทุกคน
อันนี้ปลากินครับปลากิน
อืม
เฮ็ดลาบ ไข่มัน
จ้ะ
ไข่ร่อนเดียวดินี่แต่ละร่อน
ว้าว
ไข่งาม
ประมาณเท่ามือเลย
ร่อนหนึ่ง ตัวใหญ่กับไข่ใหญ่ตัวน้อยกับไข่น้อยธรรมดา
โอ้ยมันจะพอกินตัวละ ที่กับยายโชคงู บาทขายปลาจีนดูแล้วสิบห้าโล เป็นแดงพูด พูดง่วน ภาษา ดูเลาะ คลองลึกๆรวมหัวมองนั่นมองน้ำไหลลง ให้หลวงพ่อหมานมากินตัวเดียว เปิดบ้านโนนสุวรรณนโลด
ตอนนี้พ่อก็
ยืน
กำลัง
ยืนที่ห้องนั่นแหละ
แล่เอาเนื้อปลาออกนะทุกคนนะ
ห้องน้ำ
ปลาตัวเนี้ยนะ
มาเรียกนั่น
ตาเฒ่าก็ได้หั่นชิ้นปลาเป็นชิ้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 นเลยนะทุกคนมา หั่นชิ้นชิ้น ซอยซอยซอย
ต่างกินบ่กินบ่คือกินปลา
แม่บอกหอยแม่เต่ากันขึ้นมาจากบึงมีแม่หมด
เรื่องแน่นคลองน้ำ จะย่านตัวมันไหลลงมา รอโรงเรียน
น้อง
หมูอ้วนก็ได้มาเตรียมผักแล้วนะ ต้มน้ำใกล้เดือดแล้ว
ก็เสร็จเลยนะครับเด้อตัวนี้แหละ หั่นซอยไว้เฮ็ดลาบ ตัวนี้พวกนี้เฮ็ดต้ม ครับ แต่ตัวนี้ก้อยดิบบ่ได้เฮ็ดอยู่ก้อยดิบ ตัวนี้ก้อยดิบบ่ได้เฮ็ดอยู่เดี๋ยวค่อยเฮ็ด
อ๋อ
ไป
มาถึงอีกทีหนึ่งต้มปลาเสร็จแล้วนะทุกคนนะ จะเท่าใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ มาไม่ทันเลยอ่ะ อันนี้คุณพ่อก็ได้ฉับผักนะทุกคนนะ เพื่อที่จะนำไปใส่ต้มปลานะทุกคน ผักอะไรจำไม่ได้แล้วทุกคน เฮ้เฮ้เฮ้ขอโทษที อันนี้ก็จะเป็นเนื้อลาบปลานะทุกคน ปลาทำสุกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ เนื้อปลาสุกนะทุกคน อืม แล้วคุณพ่อก็กำลังจะเดินเอาผักเดินเอาผักไปใส่หม้อต้ม แล้วใส่หม้อต้มเสร็จแล้ว นี่หม้อต้มปลา เมื่อกี้นะ ชิมชิม คุณพ่อชิมหน่อย ดูดิคุณพ่อชิมเลย
เออ
พี่สายไปต่อยไข่มดแดงมา อะไรนะ
ใส่มดแดง
วู้ ได้ไข่โอ้ใส่มดแดงเฉยๆนะคะทุกคน
เออ ไม่ว่าใครมันหรอ
<laughs>
โอ้ยมันได้กินมั้งเนาะ
ใบผักติ้วมอนมันใบผักติ้วมอนมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ
ไหน
สายพันธุ์นี่มันกินได้นี่มั้ย
อันนี้ผักติ้วอะไรเหรอ
ผักติ้วมอนมัน
โชว์หน่อย
มันจะมันมันจะบ่ฝาด
อ๋อ นี่เหรอ
อืมก็อีกอีกยอดนึงอ่ะมันจะออกสมน้อยนึงแต่ว่าฝาดยอดแดง
นี่นะ
ตอนนี้คุณพ่อก็เตรียมพริกกระหอมเตรียมเครื่องทำลาบนะทุกคนนะ
ไม่เห็นบ่
เตรียมพริกกระหอมหัวหอมเนี่ย แล้วก็คอยหั่นใส่อ่าลาบนะทุกคนนะ
อะไรนะ
ขอขี้ปลา
ขอขี้ปลานะคะ พี่สายตักอยู่
ขอขี้ปลาอร่อยผมลำขาดไว้กินก้อยปลาขาดคือบ่แซ่บรสทำกินเนี่ยจุไว้ใส่ดีนะ
แซ่บไหม ขมไหมพี่สาย
ผมตัวเนาะผมแห้งความ
อืม
คนมักก็บ่ขม
อันนี้คุณพ่อก็ได้หั่นต้นหอมกับผักชีค่ะทุกคน นี่หั่นสับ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 แล้วก็หั่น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 เตรียมใส่ลาบปลาสุกนะทุกคนนะ
ก้อยดิบนะครับนี่ก้อยมดแดงก้อยแบบว่าบ่ต้องคั่นเลยมีมดแดง
แดงออก
อันนี้ล่ะ
ลาบใส่ถ้วยใส่จาน
อ่า
ว้าว
อันนี้ลาบลาบสุกครับ
ว้าวว้าวว้าว
ลาบสุก น่ารับประทาน
เราใส่จานเลยนะทุกคนโอ้
จานน้อยแบงออกน้อยตึกบาทเดียวได้จักโดนเหมือนหยัง
ว้าว
แมนอยู่
จะโทยังบึกมันนั่นใจนั่น
ตัดไว้
ว้าว
ย่างไปมาสอนหัวฉันอยู่หลังบ้านเลย
อืม
ยอดยอดบักตุ่มเนาะใบบักตุ่มไปเนาะ
อืม มาได้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเฮ็ดแล้วแล้วตอนนี้
อ่า
เออนี่ก้อยแล้วนี่ก้อยย่างแซ่บเลยนี่หือพุ่นน่ะ
จ้า
จำนกหัวแม่กัน
อืม
อืม
ก้อยที่ซื้อบ่มีจุเด้อ
น่ากินจังเลย
กินเขาก็
นี่ธรรมชาติเราผักกระโดน ผักเมกครับ
อ่ะ ชิมชิมลาบ
นี่บัก
ลาบ
ปู่ย่าตายายเขาเคยพา
เขีย
ต้มหน่อย
พ่อกดให้
กิน
เขียนะ
เที่ยวบ่ล่ะกดไลค์
ใบผักกิน
คนลาว
เออผัก
<laughs> กดไลค์กด
ผักกาดหิน
บอกลาวบอกให้ตัวบอกลาวนี่
ติดตามให้บ่ล่ะ
ครับขออนุญาต
อ่ะพี่ทอมชิมหน่อยค่ะ
ครับ
พี่ชอบชิมหน่อย
โอ้ต้องต้องบายครับต้องบายต้องบายเด้อเขาเอิ้นว่าบายเขาเอิ้นว่าบายครับนี่ฮอ
ต้องชิมด้วยค่ะชิมด้วยค่ะ
ไปข้ามฟุก
ก้อย
ได้ของเขา
ครับนี่ครับ
จ้า
ติดตามชมอายุยืนนั่งอยู่ข้างๆครับแปดสิบใช่ครับ
ค่ะ
คุณลูก
<laughs>
คุณลูกครับแปดสิบ
แปดแปดสิบหก
แปดสิบหกปีครับนี่คุณปู่คุณปู่น้อยคุณปู่น้อย
จ้า
เป็นคนทำ
บ้านเกษตรพลทอง ครับดูครับหม่ำครับหม่ำ
จ้า
อืม
ผักไร้สาร ปลา
หรือว่าหม่ำจกมก
สดครับ
ค่ะ
สุก
อืม
อืมครับอืมอร่อยอายุยืนอายุยืนเหมือนปู่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บนั่นตัว
อืม
นะ
อืม
ก้อยปลาบ้าน
ปลาหลากหลาย
อ่ะอย่าลืมพี่ใจฟังฝากหน่อยฝากช่อง
เฮา ก้อยดิบได้นี่เห็นบ่ตา
อย่าลืม
คอยดิบเล่นนี่เห็นบ่
ว่าก้อยดิบได้นี่เห็นบ่
อ๋อจ้ะ
ตอนนี้ก็แค่นี้นะขออนุญาตกินข้าวนะ
ฝาก
กินเลือดค่อยกินจับหัวห้ามกิน
ตอบ ต่อไปอย่าลืมมันกดไลค์กดแชร์เด้อ
จ้า
อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเด้อเห็นหยังเดี๋ยวจะบอกหรอก
จ้า
มาเด้อกินข้าว
จ้า
ไทยบ้านเฮานำแน่เด้อค่ะเด้
บ๊ายบาย
อ
ไทยบ้านเฮานะคะ
ไทยบ้านเฮา
สบายใจพอเพียงจ้า